ครับ
สายเปย์
เพิ่งไปเที่ยวกันมาเลย
ไปเที่ยวญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่นครับใช่ครับ
เป็นไงฮะทริปนี้
ไปไปกี่วัน
ก็สนุกดีครับ
รูปกระหน่ำเลยค่ะ
รูปกระหน่ำใช่ก็แอบแย่งลงรูปมันอยู่ครับบางทีรูปดีๆเขาชอบลงก่อนผมไม่ทันเขาครับพี่
หวานไหมฮะทริปนี้
หวานปกติครับ
เออ
หรือว่าเป็นทริปกระชับรัก
ก็กระชับมานานแล้วนะครับ
อ่าเหมือนเป็นทริปปรับความเข้าใจกันด้วยไหมคะแบบใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น
มันก็ปรับมาก่อนหน้านี้แหละครับเราก็แค่มีเวลาว่างพร้อมกันก็เลยไปเที่ยวกัน
ยังมีปัญหาอะไรที่ยังแบบยังไม่เคลียร์กันไหมครับหรือว่ายังไม่ติดใจอะไรแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ตอนนี้คือเคลียร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
อย่าง
ครับผม
อย่างทริปนี้มีแบบว่าซีนหวานๆช็อตหวานๆไหมฮะเซอร์ไพรส์อะไรกันไหม
ไม่มีครับก็มีแต่รูปถ่ายหวานๆแค่นั้นแหละครับ
ไปกันนานแค่ไหน
ไปกันน้อยมากครับไปประมาณสามสองวันสามคืนเองครับ สามวันสองคืนดิเออครับผม
อันนี้ใครเปย์คะทริปนี้แบบว่า จ่ายกันเองหรือว่าพี่หอมเปย์ให้เต็ม
อืม ก็มันเป็นหน้าที่ผู้ชายครับ
พร้อมแบบหมดไปเยอะไหมหมดไปเยอะไหมวันนี้ทริปนี้เราหมดเยอะไหม
มันก็ไม่ไม่ถึงกับเยอะมากหรอกครับก็ปกติครับ
พี่หอมช็อปเยอะไหมฮะทริปนี้
เขาก็ช็อปปกตินะก็ไม่เยอะมากครับก็ตามผู้หญิงมันก็คอยเดินถือของให้อะไรเงี้ยครับ
แล้วเราได้ซื้ออะไรให้เขาเป็นพิเศษหรือเปล่าของขวัญ
ของเขาก็เดินเข้าไปช็อปครับแล้วเขาก็จ่ายตังค์เลย
ก็เลยไม่มีโอกาสได้ซื้อของให้
ยังครับยัง
แต่พอกลับมาก็เจอเซอร์ไพรส์ใหญ่เลย
อ๋อครับ ก็ไม่ไม่คาดคิดเหมือนกันครับเพราะว่า เขาเหมือนกับบอกผมว่าห้องผมห้องน้ำรั่วอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็เลยไปอยู่คอนโดพี่สาวแทน พอกลับมาเห็นห้องก็ตกใจครับ
เป็นไงบ้างฮะพอเปิดเข้าไปเห็นแล้วแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
ชอบใจไหมคะ
โหงงครับช็อกมากไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยครับไม่นึกว่าจะขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ ถูกใจไหมฮะ
ถูกใจแต่ก็เกรงใจมากครับพี่เพราะมันก็ค่อนข้างจะค่าใช้จ่ายสูงอะไรเงี้ยครับตอนแรกก็ไม่ได้ ไม่กล้าจะรับไว้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ตั้งใจทำด้วยใจอะไรเงี้ยเราก็ต้องรับไว้ครับ
เขาบอกว่าทำให้เนื่องในโอกาสอะไรอะ
วันเกิดครับ พอดีที่คอนโดเก่าผมที่ผมอยู่ประจำเนี่ยคือ มันแบบมันค่อนข้างจะเก่าแล้วนิดนึงอย่างเงี้ยครับบางทีเราเราแอบเลี้ยงหมาอย่างเงี้ยมันก็กัดเฟอร์นิเจอร์พังหมดอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาเห็นแล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยครับ
เขาหลอกล่อ
แต่ผมอะมีแผนจะทำอยู่แล้ว
เออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาทำให้อะไรเงี้ยครับ
เขาหลอกล่อเรายังไงแบบเราถึงได้แบบ ให้เข้าไปอยู่อะไรเงี้ยมันเป็นห้องนอนที่เราต้องทำ
เขาบอกว่าห้องน้ำห้องน้ำบ้านบ้านผมรั่ว ห้องข้างล่างโทรขึ้นไปฟ้องนิติอะไรเงี้ยครับ
เออ
ผมก็เชื่อ ผมไม่รู้ว่าเขาจะหลอกผมเลย ครับ
ไป renovate นี่มีทำอะไรบ้างฮะในห้อง
ก็มีทำห้องน้ำใหม่ครับแล้วก็มีทาสีห้องใหม่แล้วก็มีซ่อมมันที่มันพังๆอะไรเงี้ยครับ
เขาบอกไหมคะว่าเฮ้ยทำไมถึงอยากเปลี่ยนให้อะไรอย่างเงี้ยมันโทรมหรือมันอะไรยังไง
เขาคงเห็นว่าเราจะทำอยู่แล้วมั้งครับก็เลยก็เลยเห็นโอกาสที่ดีว่าเป็นวันเกิดก็เลยทำให้ด้วย
อืม
พอได้ปุ๊บแบบให้รางวัลในการทุบเจอกันเลยในคลิป
ก็ <laughs> ก็ตามตามภาพแหละครับ
เขินไหมอะตอนแบบมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาแบบ
ไม่เขินนะปกติเวลาผมมีแฟนผมชอบหอมแก้มแฟนอยู่แล้วครับ
อ๋อ
เขาบอกว่า renovate จริงๆมันก็หมดเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยครับ
คนแซวแบบพี่หอมสายเปย์อะไรอย่างนี้
แล้ว
อืมสายเปย์ไหมเหรอครับก็เขาก็ถือว่าสายเปย์นะครับแต่ก็เกรงเกรงใจเหมือนกันจริงๆผมก็ไม่ไม่กล้าจะรับไว้แต่จริงๆเขาทำให้ด้วยใจก็เลยต้องรับไว้
แล้วแล้ววันเกิดเขาอะครับเคยคิดว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรให้เขาไหม
เขามาใหญ่ขนาดนี้แล้วอะ
มันก็มันก็ต้องสมสมน้ำสมเนื้อแหละครับพี่
เออ
หนักใจไหมคะเขาจัดเต็มขนาดนี้กับวันเกิดเขา
เออ
อืมไม่หนักใจครับผมรู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรด้วยใจแล้วมันก็มูลค่าก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่
ซันซีเรียสไหมถ้าแบบคนมองว่าผู้หญิงเปย์ให้เรา
อืมไม่ไม่ซีเรียสหรอกครับเพราะว่าผม ผมรู้สึกว่ามันก็ ผมไม่ได้ไม่ได้บังคับเขาทำอะครับเหมือนเขาทำให้เพราะเราเป็นแฟนเป็นแฟนเขาอะไรเงี้ยแล้วซึ่งผมก็ไม่ใช่คนที่ต้องเกาะผู้หญิงกินอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
หลายคนก็จับสังเกตว่าพี่หอมเข้าห้องเราได้ปกติเลยมีคุณจะพูดอะไร
อ๋อไม่ไม่ได้เข้าห้องได้ปกติหรอกครับคือเขาก็แค่ขอคีย์การ์ดไปให้ช่างแค่นั้นเองครับ
เขาบอกว่าจะซ้อม
ใช่เขาบอกว่าจะซ่อมแล้วพอดีเขากำลังจะทำบ้านใหม่ เขาเลยต้องเอาเขาบอกว่าเขาจะเอาช่างที่บ้านเขาอะมาซ่อมห้องน้ำให้ผมก่อนเขาก็เลยขอคีย์การ์ดผมไปแค่นั้นเองครับ
อ่ะพอถามถึงทริปที่ไปทะเลกับที่บ้านบ้างเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็มีความสุขครับมีความสุขดีครับ
เออเขาแบบเข้าเห็นว่าเขาเข้ากับแม่เราได้อย่างไรบ้าง
คือ เข้าได้ดีอยู่แล้วครับเพราะว่าที่บ้านผมค่อนข้างจะวัยรุ่นครับไม่มีไม่มีแบบ หัวโบราณอะไรเงี้ยครับซึ่งพาใครมาก็เขาก็ต้อนรับอยู่แล้วครับ
ผ่านด่านเป็นลูกสะใภ้ได้ยังคะ
โอ้ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับคือตอนนี้เรายังเป็นแค่แฟนกันอยู่ เราเพิ่งเป็นแฟนกันยังไม่ครบปีเลยครับเดี๋ยวขอดูยาวๆก่อนถ้าสมมติยังดีอยู่ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ
หลังจากหลังจากไปทำความรู้จักกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่บอกยังไงบ้าง
เขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับเขาก็เขาก็ยินดีด้วยที่ที่ผมมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตอะครับ
แล้วแม่
เอ็นดูอยู่แล้วครับที่บ้านผมนี่คือแบบ ฟรีสไตล์มากครับขอแค่แบบเข้ามาเป็นคนดีกับลูกเราแค่นั้นเองครับ
แล้วแม่เราอะครับพูดถึงเขาบ้างไหมแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
พอหลังจากทริปนี้เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับคือเหมือนกับที่บ้านผมให้การต้อนรับอยู่แล้วแล้วก็ชื่นชอบเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ดูจากภาพเขาค่อนข้างแบบเกรงๆเพราะว่าต้องแต่งตัวเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรียบร้อยนะครับเขาก็ใส่ชุดอินดี้เขาตามปกติครับที่บ้านผมไม่ติดอะไรเลยครับ
เรา ออกปล่อยได้เลย
ครับผม
ข่าวมีผลกระทบอะไรกับครอบครัวเราไหมคะ
ข่าวอะไรครับ
ข่าวแบบที่รักรักเลิกเลิกกัน
ก็มีผลนะครับเวลาไปไหนมาไหนคนชอบถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยที่บ้านก็แบบป๊าไปตีแบดเขาก็ถามเฮ้ยมีเรื่องอะไรมาอะไรเงี้ยครับก็มีค่อนข้างจะมีคนถามมาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยหรือไม่ก็จะเป็นเพื่อนผมก็โดนถามเยอะเหมือนกันเลย
แต่คุณพ่อคุณแม่เราก็ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสหรอกครับคือผมว่าชีวิตคู่มันต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างอยู่แล้วอะครับ
แล้วซันล่ะครับมีโอกาสที่จะได้ไปเจอกับครอบครัวทางพี่หอมหรือยังเอ่ย
เคยเจอแล้วครับหลังจากที่เอ่อตอนที่ไปวันเกิดเขาไปทำบุญที่บ้านเด็กแล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้เจอเลยครับเพราะว่าทำงานยุ่งกันทั้งคู่อะครับ
เรียกว่าทั้งสองฝ่ายก็ไฟเขียวเต็มที่เนาะครอบครัว
โหที่บ้านผมแล้วแต่ผมเลยครับถ้าผมรักใครที่บ้านก็รักด้วยครับ
เออโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เที่ยว ทางไหนวะเนี่ย
เออยอด
ค่ะ
ได้
ค่ะ
เดินหน้ามาหน้า